สวัสดีค่ะ Good morning ยัง Good morning อยู่ใช่ไหม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณยังก่อนเที่ยงอยู่นะคะ ตอนนี้ที่กี้กำลังอัดวิดีโออยู่ตรงนี้เนี่ยคือเป็น <laughs> เรียกเชยมากเลยอัดวิดีโอ รู้เลยเป็นคนยุคไหนนะคะเนี่ย เอ่อ ที่กำลังอัดอยู่ตอนนี้มันก่อนเที่ยงนะคะ ประมาณนี้ก็ Good afternoon นะถูกต้องแล้วนะคะ วันนี้วันอังคารค่ะทุกคน ใช่ไหมวันนี้วันอังคารปะเนี่ย ใช่สิ ใช่ไหม Tuesday นะคะ วันอังคารที่สองพฤศจิกายน November นะคะ <laughs> นี่หลายคนในใจกี้วันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย ใช่ไหม ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะทุกคน เวลาที่กี้พูดแบบนี้นะ จะจะโดนกันแนะกันแหนนะคะ หรือว่าโดนแบบว่าบางทีเพื่อนๆกันหรือว่าอะไรเงี้ย ชอบบอกว่ามึงกระดัดจริตอะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันนะคะ กี้กำลังจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่เรา เราไม่ค่อยได้สนใจสิ่งที่คนอื่นว่านะ เพราะว่ากี้เป็นคนที่ไม่ค่อยได้สนใจคำพูดที่คนอื่นแบบว่าว่าเราหรืออะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้ามันไม่จริงเราก็ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหา จนกระทั่งวันนั้นจนถึงวันนี้กี้ต้องขอบคุณพี่คนหนึ่งนะคะ พี่คนนี้เป็นพี่ที่เคยทำงานอยู่ด้วยกันตอนที่เราอยู่บริษัททำงานประจำกันมันเอ่อน่าจะประมาณ เจ็ดแปด ปีเนาะน่าจะได้แหละ อยากพูดชื่อจังเลยอะแล้วก็อยากจะบอกด้วยว่าคิดถึงพี่เขามากนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเป็นการพบเจอกันแบบเกลียดขี้หน้ากันอะทุกคนเคยเป็นไหมคือแบบต่างคนต่างหมั่นไส้กันอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะโดยที่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้เป็นไรวะทำไมถึงแบบอย่างนี้เอ๊ะเขาก็ไม่ค่อยชอบเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มแบบผ่านไปประมาณสักเอ่อก็น่าจะเป็นปีเหมือนกันนะเกือบปีแหละเพราะมันต้องทำงานด้วยกันตลอดใช่ไหมคะแล้วเขาก็เป็นหัวหน้าเราเราต้อง under เขาค่อนข้างจะโดยตรงหน่อยประมาณนี้ก็เลยเริ่มสนิทเริ่มคุยกันมากขึ้นสุดท้ายกลายเป็นพี่น้องร่วมคนละท้อง <laughs> ที่รักกันมากนะคะ อย่างที่บอกว่าบางครั้งอะไรที่มันเริ่มต้นจากที่มันเอ่ออาจจะไม่ได้สวยงามนักเนี่ยแต่จบลงด้วยความสวยงามนะคะ เป็นเอ่อ relationship ที่มันเขาเรียกว่าที่ดีอะนะคะ แล้วก็คบกันกี้รู้สึกว่าพี่เขาให้อะไรกับกี้เยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็เขาสอนอะไรเรามาก ถึงบอกว่าบางทีบางการที่แบบมีคนชอบถามกี้ว่าเออมีคนเคยถามกี้ว่าวันวันหนึ่งคุยกับใครบ้างไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ย <laughs> เราก็เราก็งงๆว่าทำไมเขาถามเราแบบนี้วะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเพราะเขาเห็นเราว่าเวลาเรานั่งรถอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่แล้วกี้ก็จะคุยกับเพื่อนหลังหลังจากเลิกงานนะแต่ในเวลางานส่วนใหญ่เราไม่ค่อยคุยหรอกเพราะเพื่อนกี้หลายๆคนเขาก็ยังทำงานประจำกันใช่ไหมคะบางคนก็ทำกิจการส่วนตัวอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันไม่มีเวลานั่งคุยกันหรอกค่ะทุกคนนะคะเขาก็มีงานของเขาทำส่วนที่กี้มาเนี่ยมันก็เป็นงานของกี้เหมือนกันทุกคนจะรู้ว่าถ้าโทรมากลางวันอ่ะบางทีกี้จะต้องเนี่ยพามาอย่างเงี้ยแล้วมันจะเอาเวลาที่ไหนมาคุยอ่ะใช่ไหมคะมันคุยไม่ได้มันไม่มีมันไม่มีเวลาอย่างที่บอกนะคะว่า เอ่อชีวิตนี้เนี่ยปวารณาตัวเองเพื่องานที่ตัวเองรักไปไปหมดแล้วนะคะดังนั้น กี้ก็เลยรู้สึกว่าก็ ก็แล้วแต่คนจะคิดเนาะเราห้ามความคิดใครไม่ได้เพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาจนโตมาขนาดเนี้ยนะกี้มักจะโดนคนอื่นถามในคำถามที่เรารู้สึกงงๆกับชีวิตหลายๆเรื่องเหมือนกันนะ ซึ่งเขาก็คงจะงงๆเว้ยทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ไม่ผิดหรอกค่ะเขามีสิทธิ์จะถามมีสิทธิ์จะคิดได้เราก็มีสิทธิ์ตอบไป เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือเขาจะคิดยังไงอันนั้นก็แล้วแต่ละคนอีกนะคะอย่างที่บอกอย่าไป ซีเรียสกับชีวิตมันมากนะคะ ชวนคุยกันก่อนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ตอนนี้เขตพระราชวังหลวงพระราชวังโบราณตอนนี้นะคะทุกคน ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเลย ยากขึ้นอีกแล้วนะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่า เอ่อ ต้องให้ต้องให้เครดิตกับทางคนที่เขาดูแลนะไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยไปว่าเขาแบบทำไมไม่ใช่พระราชวังโบราณเนี่ยเขามาทำตลอดแหละนะคะอย่างที่บอกว่ากี้มาที่นี่บ่อยมาก บ่อยมากจริงๆนะคะเราจะเห็นตลอดแหละว่าเขามาตัดหญ้าอยู่ตลอดแต่นี้ว่าฝนมันตกใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้ในอยุธยาเองเนี่ย เอ่อรัฐบาลประกาศเปิดประเทศไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานนะคะทางจังหวัดอ่ะเขาไม่ต้องให้ใครมาบอกหรอกเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องดูแลพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานยังไงใช่ไหมคะเพราะว่าพวกเนี้ย ถ้ามันไม่สวยไม่งามมันถ่ายภาพออกไปมันไม่สวยไงประมาณนี้แล้วกี้เองเนี่ยถ้าเกิดมันไม่สวยกี้ก็จะเลี่ยงไม่ถ่ายนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมถึงเดินมาไกลถึงเขตพระราชฐานชั้นกลางจุดนี้ปกติแล้ว เอ่อจริงๆจริงๆปกติไหม ปกติมันก็ต้องเดินมาตรงนี้แหละแต่หมายความว่าทำไมถึงมาเริ่มถ่ายตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่กี้ดูแล้วมันสบายตา ภาพออกไปมันก็จะได้สวยงามหน่อยนะคะเพราะว่าโซนทางนู้นเนี่ยเขามีการ ทุกคนจำได้ไหมไอ้ตรงที่บริเวณตรงฉนวนที่ออกมาจากวัดพระศรีที่กี้เคยบอกว่า เออเขามีการขึงไอ้ตัวชื่อแดงขาวอะ ปัจจุบันนี้หนักกว่าเดิมนะคะคราวนี้เขาขึงสเลนเป็นเขียวๆเป็นเรื่องเป็นราวเลยแสดงว่าตรงนั้นต้องมีอะไรบางอย่างแน่เลยก็ต้องบูรณะอะไรกันยกใหญ่แน่เลยนะคะตรงนั้นตรง ตรงประตูทางเข้าออกเอ่อ ตรงวัดพระศรีพอดีอะปกติกี้จะออกตรงนั้นแหละถ้าไม่อ้อมมาทางพระที่นั่งจักรวรรดิพชโยนะ อันนี้ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายตอนนี้เหงื่อโซมเลยนะคะทุกคนเหงื่อท่วมเลยนะเพราะว่าแดดไม่มีแต่โคตระร้อนมากนะคะ เอ่อหลายคนสงสัยไหมทำไมวันนี้กี้ถึงยังอยู่อยุธยาอยู่ ก็กำหนดการเดินทางคือพรุ่งนี้ค่ะนะคะกำหนดการเดินทางคือพรุ่งนี้ วันนี้ก็เลยต้องมาดู ต้นสายปลายเหตุ ว่าทำไม เราถึงจะต้องเดินทางไปในที่ที่เราจะไปวันพรุ่งนี้อ่า ต้องมีโน้ตฮาวต้องมีโน้ตฮาวต้องทำ story story นะคะประมาณนี้ ก็พระราชวังหลวงพระราชวังโบราณอยุธยานะคะทุกคนอย่างที่บอกว่า มันมีเรื่องราวมากมายแหละในบริเวณแห่งนี้นะคะ มีทั้งความสุขความเศร้า น้ำตา รอยเลือด ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้พูดเกินไปนะ เพราะว่ามันเป็นที่แห่ง คนที่มีบุญญาวาสนาหรือมีอำนาจต่างๆนานาเข้ามาแข่งแย่งช่วงชิงราชสมบัติกันนะคะ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนับมาตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองจนสิ้นสุดที่สมเด็จพระมหาเอ่อสมเด็จพระเจ้าเอกทัต นะคะพระมหากษัตริย์ลำดับสุดท้ายของอยุธยานะคะที่ ที่ทรงมีคำ คำครหาหรือว่าคำพูดถึงพระองค์เนี่ยไปในทางที่ค่อนข้างจะ negative มากกว่า positive นะคะ ดังนั้นก็อย่างที่บอกว่า ต่อให้กี้มาที่นี่สักพันครั้งหรือตลอดชีวิตนี้นะคะกี้ก็ว่ามันก็ยังมีความน่าสนใจอยู่อะในที่เนี้ยนะคะ อยากให้มันอยู่แบบนี้ไปนานๆจังเลย เราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นไงถูกป่ะอนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอนทุกอย่างมันเป็นอนิจจัง หลายคนในใจกี้มึงดึงเข้าโหมดแก่อีกแล้ว จริงๆแล้วเรื่องของการไม่แน่นอนหรืออนิจจังมันไม่ใช่เรื่องของความแก่ไม่แก่เนาะเพราะแม้กระทั่งความแก่มันยังไม่จีรังเลยบางทีอาจจะตายก่อนแก่ก็ได้ใครจะรู้ถูกไหม มันก็เป็นเรื่องปกติที่พูดถึงได้นะคะ จุดนี้เป็นจุดระหว่างกลางนะคะของพระที่นั่งสุดสุริยาตอมรินทร์ฝั่งฝั่งทางด้านชิดกำแพงวังหลวงเลย กับทางนี้คือพระพระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาทนะคะ มีเรื่องราวมากมายจริงๆนะคะ พาเดินก่อนสักหนึ่งรอบนะคะทุกคนขอกี้ ละเลียดกับอะไรหน่อยๆเพราะว่าอย่างที่บอกถึงจะมาไม่รู้กี่ร้อยไม่ไม่มาเป็นโอ้โหมาถึงจะมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย แต่ยังไงยังไงก็ขอเดินดูสักแป๊บหนึ่งก่อนหนึ่งรอบ รอบแรกคือเป็นการพูดคุยกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวอัดให้ลงลงดูสักสองคลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่ากี้ก็ต้องรีบกลับบ้านแหละช่วงนี้ต้องกลับบ้านเร็วน้ำยังท่วมอยู่เลย ประมาณนี้ค่ะทุกคน สวยงาม มาพระราชวังหลวงที่ไรนะคะทุกคนต้องตัดสินใจว่าจะเลือกเดินตรงไหน นะคะแต่วันนี้กี้ขอเดินแค่แถวๆตรงนี้พอ โซนเขตพระราชฐานชั้นกลางพอจะไม่ไปเขตพระราชฐานชั้นในตรงพระที่นั่งบรรยงรัตนาถนะคะเพราะว่าเคยไปมาแล้วล่ะทุกคนไปไล่ๆดูเอา เดี๋ยวขอไปยืนพักๆอยู่ตรงแถววัดใหม่ชัยวิชิตหน่อย แล้วกี้จะไปยังไงวะเนี่ยน้ำก็ยังท่วมอยู่เลย ทุกคนดูน้ำเด็ น้ำอยู่ในแอ่งเพียบเลยเนี่ย เดี๋ยวกี้ต้องใช้วิชาตัวเบาเลาะไปเลาะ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 ไปตรงนู้นนะคะ ไป กี่นาทีแล้วเนี่ยแปดนาทีแล้วทุกคนเห็นวัดใหม่ชัยวิชิตไหม งามขนาด ถ่ายรูปก่อน นิสัยไม่ดีเนาะอัดคลิปแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยนะคะทำให้ทุกคนต้องแบบนี่ใจมึงจะมึงจะนิ่งทำไมไว้กี้อะไรประมาณนี้ก็ต้องนิ่งหน่อยนะคะทุกคนเนี่ยให้นั่งสุริยาตอมรินทร์ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันตรงแถวๆพระที่นั่ง องค์นี้แหละนะคะแล้วก็มันจะต่อเนื่องไปจนถึงจุดที่เราจะไปกันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคน รอกี้แป๊บหนึ่งขอกินน้ำขอกินอะไรพักก่อนนะคะเดินมาร้อนมากเลยจริงๆนะคะ ทุกคนทานข้าวก่อนยังคะเที่ยงก็พักทานข้าวก่อนก็ได้นะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันในตอนที่สองค่ะ